สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำสัตว์ตัวโปรดของครูอ้อมนะคะ นี่นะคะ ไม่รู้เหมือนอะไรนะคะ น่ารักเขาบอกว่าสั้นๆ ปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดนะคะ
โลกอยู่ไสพี่เพ่ง
เขาชอบอะไรแบบสั้นๆนะคะ ดูน้องหมานะคะ น้องหมาสั้นๆอ่ะ
<laughs>
อ้อมชอบน้องหมาอ้อมเอาสิน้องหมาเธอนะ
สวยตะมุตะมิ
นี่เหมือนกันเลย
ตะมุตะมิ
เอาจับสิเอามือมา เอาทำแบบนั้นแล้วเขาจะจับน้องต้นทนุถนอมทำยังไงจับนะ
มันต้องจับจั่งซี้ยาย
น้องคนนี้นะไม่มีการเป็นผู้หญิงกุลสตรีเลยนะคะ น้องก็น่ารักจะตายนะ แม่อ้อมนะ แม่อ้อมใจร้ายนะป๊อกป๊อกป๊อกหน้าเหมือนน้องอ้อมไหมคะ
น่ารักค่ะมุกมิกมุกมิก มันสามารถยืดหดได้ค่ะ
แต่ว่าหนูครูอ้อมชอบแบบไหนคะ ว้ายน่ากลัว
<chuckles>
ผู้หญิงน่ากลัวนะคะ
อ้า
สวยแต่หน้านะคะจิตใจนางมันร้ายนางยักษ์ปีศาจค่ะ
ว เขาสวย
จะออกร่างออกมา จะแปลงร่างออกมาเป็นนางฟ้า
นะคะ
ต่อหน้าคนก็จะเป็นนาง้ฟ้า
มันยืดหดได เขาเลี้ยงดี เขาเลี้ยงดี ถ้ากินเยอะหน่อยก็จะเป็นแบบนี้
อ้อม เขาเรียกว่าอะไรหมูนะน้องนะ
เป็นหมูเป็นหมานะคะ
มาในคราบหมู
ถ้ากินเยอะก็จะเป็นลักษณะนี้
อ้อมชอบไหม
ชอบ
ลักษณะนี้เหรอชอบเหรอ
ชอบ